สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พากันมา ตกปลากันนะครับ วันนี้ก็ มากับเซียนอู๊ดนะครับ แล้วก็แม่บ้านแล้วก็ นู่นนะครับ มากับพี่อีกหนึ่งท่านอยู่ด้านล่างแล้วครับนู่นครับ เห็นเสื้อแดงกับ เสื้อสีเทาอยู่ด้านล่างครับ ตอนนี้ก็ได้ฟังไปแล้วครับ นี่ครับสถานที่ที่ว่าเรามา ก็ สถานที่เดิมนะครับ เป็นแหลมชัยเชษฐ์ตอนนี้ก็ถ่ายเบื้องสูงให้ชมกันครับ นู่นเลยนู่นเลย เจ็ดปลาอะไรอ่ะ โอ้ มา นี่ขอเดินก่อน <laughs> มาแล้วครับ นี่เลย <laughs> พี่ได้แล้วครับ แต้มแรก โอ้โห กระพงแดงวะเนี่ย อุ้ย ใช่อยู่ใช่อยู่ โอ้ ใหญ่ครับใหญ่สุดยอดเลย เป็นไงเบ็ดติดเหรอ <laughs> แม่บ้านเบ็ดติดนะครับ <laughs> นู่นเลยนู่นเลย นี่นะครับ ก็ มาดูกันครับได้ไป สองแต้มแล้วนี่ โอ้โห นี่เลย
คืนไปเลย
เซียนอุดอยู่ด้านหน้าละ ตอนนี้กำลัง หาไม้มาทำ ที่พักแดดนะครับ ที่พักพิงแดดหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงขอ ไปทำ ที่พักพิงแดดก่อน ไม่ไหว ร้อนเหลือเกิน โอ้ ไม้ใหญ่นะครับ <laughs> นี่เลย <laughs> มา เดี๋ยวเรามาชมกัน ตอนนี้ก็ เตรียมแล้วนะครับ <laughs> นี่เลย ผ้าใบนะครับ มากางบังแดด โอ้ ดูนะครับ วันนี้มากัน4คน ก็ลมค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับวันนี้ เดี๋ยวยังไงก็ จะช่วยกัน กางเต็นท์ก่อน ไปครับผม
มาดูก็ทำอะไรกัน ตั้งแคมป์กันความร้อน มันร้อนมากมาย ทำอะไรอ่ะ
วัดมัดไปก่อน ลมมันแรงครับ ดูนะครับ
ไม่อยู่
ร่มนู่นเลย โอ้โห ตอนนี้ก็ได้พื้นที่ ฟางพอสมควรนะครับ บังแดดบังฝนวันนี้ โอ้ มาครับ ใครกับใครวันนี้ จะเด็ดจะหมานกว่ากัน อ๋อ ยอดเลย เออ นี่เลย กาซีหรือขี้เหม็น อ๋อขี้เหม็น โอเคครับ ใช่ใช่ขี้เหม็น ไม่ใช่กาลซีนะครับ จะถือว่าสายนี้ฝ่ามือได้ โดนไปหลายตัวแล้วก่อนหน้านี้ก็กระโปรงแดงนะครับ ไปครับไปรับชมกันเรื่อยๆ <laughs> โดนปลาเก๋าอีกแล้ว ชมวยครับ อีกหนึ่งแต้ม size big มาดูทางแม่บ้านบ้างครับ
อ้าว
ท่าไหนเนี่ย
อันนี้ปลาหิน
อ้าว ไม่นับนะครับ <laughs> ปลาหิน ดูกันครับได้เยอะแล้ว นี่ เด็กกับผมนะครับ นี่เซียน อูเป็นคนเยอะนะครับ โอ้
ไม่ ละนะไม่เตรียมจะขอหน่อยเหรอ
ฮะเดี๋ยวยกขึ้นเลย
ยกเลยเหรอ
ยกขึ้นเลย ครับนี่
อัดเลยนะงั้นอ่ะ
อัดเลยอัดเลยเอาอยู่เอาอยู่ มา ครับมาลุ้นกัน ตอนนี้ผมเป็นตากล้องอยู่ไม่ได้เยอะครับ
สายดีดใช่ไหม
สายลีดสายลีด โอ้ถือว่าหมานะครับวันนี้ อ๋อ มาแล้วครับ ช่วยกันลุ้นช่วยกันชมครับ อ้อมสายอ้อมสาย มา ดูกันครับผม โอ้ อาจจะตัวใหญ่นะครับตัวนี้
หมุนหมุนหมุนใส่หมุนทางนี้
มาครับ เศษอูเป็นคนเยอะนะครับเบ็ดกับผมเอง
ไปทางนู้นนะ
วันนี้ผมไม่ได้เป็นคนเยอะ
จะมาแล้ว หมุนเลยที่สองหมุนเลยเฮ้ยขึ้นแล้ว
มาแล้วครับเห็นตัวแล้วครับ
ขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นยังไง
เดี๋ยวก็น่าจะยกขึ้นเลย เอาอยู่อะ นู่นครับอยู่ในน้ำ
อยู่ด้วยนี้
อุ้ย อุ้ยสละครับสละ เห็นตัวแล้วครับ นี่ระวังระวังระวังลื่นนะลื่น โอ้ย
เอานะ
เองลบ ลบลบลบมาแล้วครับนี่ โอ้
จับ จับไปจับ
ไซ big size big โอ้มาแล้วครับนี่
เอา ทำเป็นเล่นไป
ไซเบลเลอร์นะครับ โอ้ยหมานอยู่ ติดนิดเดียวเองนะเนี่ย
นิดเดียวตัดตรงนี้เลยตัดตรงนี้เลยมัดใหม่มันต้องมัดใหม่
โอ้มาแล้วครับ โอ้ยหนึ่งแต้ม size big เลยนี่
จะพากัน
ที่ระวังระวังระวัง นี่โอ้ย งามครับงาม
เดี๋ยวพี่คุณทำเป็นเล่นไป้
โอ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง โอ้ผมก็ มางัดไม่ทันนะครับพอดีเซียนอุ๊ดอยู่ใกล้หน่อย ก็ ไปงัดนะครับ
ผ่าคุ้มไหมผ่าคุ้มไหม
โอ้ยชมหน้าคนงัด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม โอ้คนลุ้นก็ลุ้น ปวดมันเลยนะครับ
เบ็ดติด
มาดูกันชัดๆอีกรอบนึง โอ้หมานทั้งจมวยนะครับวันนี้ สละไซบิ๊ก นี่เลย
ใช่เหยียบ ตะกัวไปไหน
ไปครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ นี่เลย พี่เขาโดนอีกแล้ว อีกหนึ่งแต้มแล้วครับ ปลาอะไรเนี่ย
เล็กแต่ก็ได้เนี่ย
ปลาอะไรเนี่ย
ไอ้ยังวะน้องเหลือง
ทางเหลืองครับ มาแล้วครับ ใสสวยอยู่ ต่างคนต่างนั่งรอกันนะครับ ไม่รู้ว่าคันไหนกับคันไหนครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปดู ทิศทางนู้นบ้างครับแม่บ้านอยู่ทางด้านนู้น ไม่รู้ว่าจะหมานปลาอะไรหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวขอเดิน ไปดูกันก่อน ครับผม โอ้ ระยะทางมันไกลนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ปลาเล็กปลาน้อยปลาชนิดใดบ้าง โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนี่แม่บ้านอยู่ด้านล่างเลย ได้เปล่า กำ <laughs> เบ็ดติดนะครับ <laughs> เห็นเยอะๆอยู่นึกว่าได้ปลานะครับ สุดท้ายเบ็ดติดทั้งนั้น เบ็ดยังอยู่นะครับตัวยังอยู่ หัวทาน โอเค ครับชมกันต่อครับผม มาแล้วครับ
หน้าดำหน้าม่อม
ผมเข้าแล้วครับ โอ้ไซส์สวย ก่อน ไม่อยู่ ปลากินเหยื่อหมด
จะขึ้นติดนะครับ มาต่อแต่เหยื่อ
ให้อาหารให้อาหารปลาตอนนี้
โดนไปแล้วนะครับ สองแต้ม
ตัวใหญ่ กินทั้งหมู่บ้านก็มีหมดแล้ว
แล้วก็นี่นะครับ แมวอม
โอ้
สวยสวยสวย ไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมคันใหญ่กันบ้างว่าเด็กจะมาหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวยังไงก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของแม่บ้านนะครับ แม่บ้านตกต่อไป มาครับมาลุ้นกัน
ไอ้สากเลย
ฮะ
ไอ้สากไอ้สาก
สากเหรอ
แล้วเมื่อกี้
โอ้ คันของผมหมาอีกแล้วนะครับนี่ นี่เซียนอูดเป็นคนเยอะให้มา ผมเป็นตากล้องอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาครับมาลุ้นกัน โอ้ยโอ้ยลากแรงด้วย
แรงเลย
ตัวนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง เขาหินแล้วมั้ง โอ้กำลังงัดอยู่ครับโอ้ยมาแล้วครับ โอ้ยอินซีมาแล้วครับ อินซีเปล่า
เอาเหรอ
ฮะ
เราหรือ
มาครับ มาดูตัวกันมาลุ้นกัน ข่มสายแล้วมั้ง
ไม่มีตะขอเหรอ
ฮะ
มาแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ไอ้ละวะ
ปลาสละครับโอ้ยสองแต้มครับ
ไอ้ละ
มาแล้ว
แต้มที่สองมาแล้วครับ สละสละฮะ
ไอ้ชน ยกสายหน่อย
ครับ
เดี๋ยว
อย่าไปอย่าไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาสายขึ้น เดี๋ยว ข้ามมาฝั่งนี้หน่อย
มาแล้วครับเห็นไม่ไหว อุ้ยระวังอุ้ยระวัง ปานมาอีกแล้วครับแต้มที่สอง โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ผ้า
โอ้ย
เดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อย
โอ้แต้มที่สองครับ
โอ้สายจะขาดแล้วเนี่ย
ไหน
ดึงแบบ
นี่นะครับ
เลยอ่ะ
โอ้ด้วยสาย ครับ
โอ้สายหลุดเลยอ่ะสลิงอ่ะ
สายสลิงครับ
สลิงอะ
โอ้แต้มที่สองนะครับอันนี้เซนอุ่นเป็นคนเยอะให้
อย่างนี้ต้องมีรางวัลแล้วนะ
ผมอยู่ไกลนะครับ
เอา เดี๋ยวผ่าน
ผมเห็นมันดึงวืดวืดวืดอยู่เมื่อกี้อ่ะ
โอ้ ได้อยู่นะครับสองแต้มนะครับวันนี้ ใช้ได้มาสุด ตัดเลยตัดเลย ครับมาลุ้นกันก็ตอนนี้ก็ตะวันจะตกดินละ ตอนนี้ก็เอาผ้าใบออกแล้วนะครับ จะได้มองพื้นที่ชัดๆหน่อย เป็นไงเอ่ย เอาอีกแล้วไปติดหิน <laughs> นู่นครับเสือแดงไกลลิบแม่บ้านยังอยู่ทางนู้นครับ ได้เอาแล้วครับ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกสักพักหนึ่ง ยังไงก็ไปสรุปกันที่บ้านครับผม ไปครับ โอ้โห ใบขนุน หลุดไปได้ไงครับ ใบขนุนครับ นี่เลยใส่สวยเวลากลับไปละ แต่ว่านี่นะครับเซียนอู๊ดก็น่าจะอยู่อีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับวันนี้ นี่เลยมาดูทางนี้ครับ นี่เลยครับปลาสละ2ตัวเน้นๆครับแต่วันนี้ ไม่ได้เป็นพระเอกนะครับให้เซียนอู๊ดเป็นคนงัดให้ นี่เลย2แต้มนะครับตัวไซส์บิ๊ก แล้วนู่นนะครับของแม่บ้าน นี่เลยใส่ถุงนู่นครับ ปลาเก๋าตัวไซส์ใหญ่อยู่ แล้วก็นี่นะครับผมกับพี่เขานู่นเลย นู่นครับ ก็ตกกันมาก็ เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดละ ถ้ายังไง ชอบยังไงก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวกลับแล้วนะครับ ขอเก็บสัมภาระ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม ดูกันชัดๆอีกรอบนึงครับ สวยงามครับวันนี้